เป็นกำลังใจให้คุณในวันที่คุณเหนื่อยล้า อยากให้คุณได้รู้ว่ายังมีคนอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวมากมายเท่าไร
สวัสดีค่ะพ่อค้าแม่ค้าและพี่น้องประชาชนตลาดนัดพรหมโลกอำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช
ส่งเพลงนี้ไปคุณได้ฟังแทนกำลังใจ
โครงการเสียงตามสายภายในตลาด
ไม่เป็นไรคน
จากศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน
ดี
จังหวัดนครศรีธรรมราช
วันนี้เป็นยังไงถ้าเหนื่อยก็พัก
และศูนย์ควบคุมปัจจัยเสี่ยงจังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้มาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจให้พี่น้องประชาชนนะคะปฏิบัติตามมาตรการ
ลงก่อนไม่ต้องรีบร้อน เรื่องราวชีวิตที่มันมากมายไม่ต้องไปคิดให้มันวุ่นวายพักสักนิดให้ความคิดได้ผ่อนคลาย
ที่ทางราชการกำหนดอย่างเคร่งครัด เราไม่ประมาทกาดไม่ตกนะคะ
มาเปิดเพลงนี้ฟังไปเบาๆ อย่าไปนึกถึงเรื่องเก่าๆ
ครับวันนี้จะมาย้ำกันว่า
เอาความเศร้า
มาตลาดใช้หน้ากาก 100%นะครับใช้หน้ากากอนามัย 100%ให้เข้าตามจุดคัดกรอง
ทิ้งไปไม่ต้องคิด วันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าเก่าในวันพรุ่งนี้เราจะไม่เศร้า
ล้างมือนะครับ หรือว่าล้างเจลข้างหน้าตลาด นะครับทางตลาดจะมีมาตรการอยู่แล้ว
วันพรุ่งนี้จะต้องเป็นวันที่ดีของเรา
ทุกคนจะต้องปฏิบัตินะครับต้องถือว่าเป็นการปฏิบัติ
เป็นกำลังใจ
นะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคน
ให้คุณในวันที่คุณเหนื่อยล้า
เราจะสู้ไปด้วยกันครับ
อยากให้คุณได้รู้ว่ายังมีคนอยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวมากมายเท่า
นครศรีธรรมราช ต้องปลอดภัย นะครับก้าวไปด้วยกันนะครับ ใส่หน้ากากอนามัย 100% ใส่หน้ากาก 100%ครับ
ค่ะเราต้องผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
ไร ส่งเพลงนี้ไปคุณได้ฟังแทนกำลังใจ เป็นกำลังใจให้คุณในวันที่คุณเหนื่อยล้า อยากให้คุณได้รู้ว่ายังมีคนอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวมากมายเท่าไร ส่งเพลงนี้ไปคุณได้ฟังแทนกำลังใจ คนเราบางทีก็อาจมีวันที่ท้อใจก็อาจมีวันที่เสียใจเป็นธรรมดา คนเราบางที
เป็น การใกล้ปักใกล้ลาดกล้องอยู่ในตลาดนกตา มีการกัดกรองเรียบร้อยที่ในร้านเนียน มีการ ล้างเจลล้างมือแล้วก็มี วัดอุณหภูมิไข้ คือ ต่างก้าวมันก็ทำเรียบร้อยหมดน้อง เรียบร้อยคือมีเจลล้างมือมีตีกัดกรองมีตี วัดไข้มีครบทุกอย่าง
เราจะไม่เศร้าและวันพรุ่งนี้จะต้องเป็นวันที่ดีของ
ในนามของ ตลาด พรหมโลกขอขอบคุณท่านผู้ว่าไกรสอน ที่ ให้ความ เป็นห่วงห่วงใย พี่น้องประชาชนในตลาดนอกท่าและในเขตอำเภอพรหมคีรีและในเขตจังหวัดนครศรีธรรมราชขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เข้ามา ดูแลแล้วก็ แจกหน้ากากอนามัย เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้ปลอดภัย โควิดครั้งนี้เราจะสู้ไปด้วยกันครับ ครับ
ก็คือทางตลาดต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะที่มาช่วยกันทุกคนให้ปลอดภัยไปด้วยกันค่ะ เราจะต้องผ่านโควิด-19 นี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องราวมากมายเท่าไร
ครับผมเป็นพ่อค้าแม่ขายของตลาดพรหมโลกนะครับ ตลาดพรหมโลกของเรามีความ สะอาดเรียบร้อย มีจุดเข้าออกทั้งหมด3จุดนะครับ ทุกจุดมีจุดคัดกรองทุกจุดครับ อยากเรียนเชิญทุกท่านมาจับจ่ายใช้สอยที่ตลาดพรหมโลกของเราได้ครับ ขอบคุณครับ
ผ่อนสักนิดให้ความคิดได้ผ่อนคลาย มาเปิดเพลงนี้ฟังไปเบาๆ อย่าไปนึกถึงเรื่องร้ายๆของวันเก่า เก็บเอาความเศร้าทิ้งไปไม่ต้องคิดถึง วันพรุ่งนี้จะต้องดีกว่าเก่าในวันพรุ่งนี้เราจะไม่เศร้า